สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มา ทดสอบ อ่าพอดีผมเพิ่งสั่งตัวไดนาโมตัวเล็กนะครับ ซึ่งตัวนี้ใช้กับพวกกังหันลมแล้วก็ สิ่งประดิษฐ์นะครับ เป็น Generator นะครับ ผมก็เลยโมใส่ ก้านนะครับ ตรงตรงปลายปลายแกนนะครับ เพื่อที่จะที่จะบังคับ ให้หมุนนะครับ เดี๋ยวลองจะมาลองวัด voltage ดูนะครับ อันนี้ผมต่อมิเตอร์ไว้ที่ ดี ซี ดี ซี โวลต์นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ อันนี้รอบ ดูมือผมนะครับ อันนี้ความเร็วรอบประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วดูขึ้นดูนะครับ นะครับ ก็ได้ประมาณค่าค่าหนึ่ง นะครับ สิบกว่าโวลต์ได้ เกือบถึง ยี่สิบ โวลต์เหมือนกันนะครับ ก็น่าที่จะไป พัฒนาต่อ ทำยังไงดีนะครับ เดี๋ยวไอเดียก็จะค่อยเกิดขึ้นเรื่อยๆครับ ยังไงเดี๋ยว ผมจะพยายามทำการทดลองออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆก็มีในหัวหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ